อุ๊ย นักร้องสาววงดังประกาศออกสื่อถึงเจชนาธิปชอบจริงๆ มีเรื่องให้เป็นประเด็นอีกแล้ว เมื่อโฮริชิองนักร้องสาวเกิร์ลกรุ๊ปหนึ่งในสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป ชื่อดังวง NMB 48 ออกมาประกาศผ่านสื่อว่าเธอเป็นแฟนคลับตัวยงของดาวเตะช้างศึกเจชนาธิปสงกระสินธ์ โดยสาวสวยวัย 26 ปีรายนี้ตามไปเชียร์คอนซาโดเล่ซัปโปโรอดีตต้นสังกัดของเจนัดที่บุกไปแพ้คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ทีมปัจจุบันของเจ 2-5 ในศึกฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งชิองโพสต์อินสตาแกรมถือภาพหนังสือ Matchday นัดนี้ที่มีชนาธิปขึ้นปกในนัดดวลทีมเก่า คอนซาโดเล่ซัปโปโร พร้อมข้อความเป็นภาษาไทยอย่างชัดเจนว่า ชอบจริงๆ และยังแท็กไปหาไอจีของชนาธิปซะด้วย